วันนี้มีประเด็น
ครับบอส
ที่จะมาเล่าเรื่องเพชรด้วย เดี๋ยวคอยฟังกันดีๆ ประเด็นคือ
คืออะไรครับบอสนี่
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
คะเพชรหลุดได้ไงวะ
เฮ
อ๋อมันหลุด้ได้ยังไง
ย
มันหลุดได้ยังไง
อะ เพชรของเราหลุดได้ยังไง
มีประเด็นหน่อยมีประเด็นที่หนึ่ง ฟังดีๆ อันดับหนึ่งก่อนสาเหตุเลย
คือ
ร้านทำไม่ดี
เออเออ
เออ ใช่
สอง คนซื้อใช้งานไม่ดี
ใช่
เออ
สามอุบัติเหตุจริงๆ
คือ
อ๋อ
อ๋อ
อุบัติเหตุจริงๆสามสาเหตุที่เพชรหลุด
ครับบอส
นะคะคือหนึ่งช่างทำไม่ดีมีส่วน
ครับ
มีส่วนนะฝีมือช่างในการฝังเพชรอะไรประมาณนี้มี
จ้ะ
นะคะสองเกิดจากการใช้งาน
ใช่ค่ะ
ก่อนซื้อแบบเพชรนะคะก่อนซื้อตัวเรือนต่างๆให้ดูด้วยที่รักพวกเราก็จะถามว่าใช้งานใช้บ่อยใช้ทุกวันไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราจะต้องซื้อ
ครับ
เอาเป็นแหวนเพชรละกันตรงนี้บอสยกตัวอย่างให้
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะแล้วก็สามารถจะส่งซ่อมหรือว่าเลือกร้านที่เขาจะมีสวิตหลังการขายได้ไหมเรื่องเพชรหลุดเป็นเรื่องธรรมดา นะคะเพราะว่ามีหลายแบบที่บอสให้เลือกก่อนว่าอะไรคืออัตราเสี่ยงในการเลือกซื้อเพชรอะไร
ครับ
แบบที่เลือกก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ได้ครับ
บอสมี
นะคุณลูกค้า
เชิญมา
วิธีการฝังให้ซิโร่นะคะ
ค่ะ ค่ะบอสค่ะ
คือถ้าแบบนี้เขาเรียกการฝังหนีบคุณโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย
ค่ะ สอง
อ่
ค่ะ
นี่คืองานฝังหนีบ
า
อันนี้เป็นงานอันนี้งานใช้แล้วนะงานใช้แล้วนะคะใช้อยู่แล้วส่งมาซ่อมนะคะอันนี้ส่งมาตรวจสอบคุณส่งมาตรวจสอบว่ายังอยู่ดีอยู่ไหมมันดีดมันเด้งไหมฝังหนีบอันนี้เรียกการฝังนะคะอันนี้แหวนหนีบแหวนหนีบสวยซิโร่จริงๆแล้วดูด้านข้างมันเรียบเสมอสวย
นะคะคุณลูกค้าขา ใช่ค่ะเป็นงานยูสนะคะ ใช่ค่ะ ใช่นี่นะคะเขาจะเก๋
นะคะแต่อัตราเสี่ยงโคตรสูงข้างเนี่ยฝังโชว์คุณดูด้านข้างตัวเรือนนะคะไฟมันจะเข้าทุกทางคุณ
ครับ
ไฟจะเข้าทุกทางแล้วนะคะมันจะเล่นแสงดีมากแต่แบบนี้เสี่ยงสูงมากเพราะว่าใช้ตัวเรือนทองคำ
อืม
18K หนีบไว้แค่2ด้านเอง
อืม
เราต้องรักษาเขาหน่อยค่ะ
ครับ
เราต้องรักษาเขาหน่อยนะใส่เนี่ยอย่าสมบุกสมบันเยอะมากเพราะว่าเขาคือเครื่องประดับ นะคะเครื่องประดับที่ไม่ได้ใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันประดับคือต้องมีหลายๆตัวเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็ใช้สำหรับการออกงานหรือใช้สำหรับการไปพบปะผู้คนติดต่องานแค่นั้น
ครับผม
นะคะเป็นเครื่องประดับและอีกแบบหนึ่งเรียกการฝังสอด มาดูนะคะฝังสอดฝังสอดแบบนี้คือเรียบ
ค่ะ
เรียบมันจะฝังลงไปในตัวเรือนเลย
อ่า
ประกายนะคะ
ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่เขาจะเรียบหน้าเพชรไปเลยคุณแล้วมันหนีบไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
เห็นไหมดูนะคะ
ฝังอยู่ในตัวเรือนมีโอกาสหลุดไหมมีแต่โอกาสหลุดยากกว่า
อืม
แหวนหนีบเมื่อกี้นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูการใช้งานด้วย
ครับ
นะคะน้องๆทีมขายจะถามว่าพี่ใช้งานบ่อยไหมใช้ทุกวันไหมมีโอกาสหลุด
อืม
นะซึ่งของบอสไปก็หลุดให้ซื้อแบรนด์อะไรก็ช่างก็หลุดนะคะต้องมีการตรวจสอบเหมือนคุณตรวจสอบรถยนต์คุณจะขับคุณจะใช้เขาเนี่ยคุณต้องรักษาบำรุงด้วย
ใช่ค่ะ
อืมไม่
ส่งกลับมาตรวจหรือว่าถ้ากลับมาที่ช็อปมาโชว์รูมเอาให้น้องๆนะคะหรือให้ทีมช่างนะส่งตรวจเลยว่าแหวนมีการขยับไหม
ค่ะ
อ่า
เตยมีการเลื่อนไหม
ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเพชรของเราเนี่ยโอ้โหเม็ดหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคุณ ถ้าแบบกระดุดกระเด็นหายไปนี่คือน้ำตาตกเลยนะ
อืม
คนสุดแล้วนะคะ
แต่ถ้าเกิดจะเจ๋งสุดต้องตัวนี้สิโล
ต้นตัวไหนครับบอส
ตัวนี้
ตัวนี้เลย
ฝังเหยียบนี่คือฝังเหยียบหน้าเพชรเลยแล้วก็ปิดหน้าเพชรนะคะด้วยเตยหุ้มเพชรไปเลยอันนี้เนี่ยสุดจะแน่นหนาสุดจะทนอันนี้เป็นงานฝังเหยียบ
ฝังเหยียบหน้าเพชรนะคะ
อ่าบอสเรียกฝัง
ฝังเหยียบ
มัน
เหยียบ
นะคะ
จะจมลงไปที่หน้าเพชรเลยคุณคือเตยเนี่ยมันจะรัดหน้าเพชรทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้โคตรทน
นานแน่นอน
แต่ตรงนี้ไฟยังเล่นไฟไม่เท่ากับพวกที่ชูขึ้นมาและโชว์เพชรต่อไปมาดูอันนี้ก็ยังสวยนะแหวนผู้ชายอันนี้กึ่งกึ่
ครับ
งจะเป็นเหมือนฝังหนีบ แต่มีเตยมาหุ้ม
กึ่ง กึ่งอ่า
มีเตยมาหุ้มอันนี้สำหรับแหวนชายนะ
นะคะ
แน่นอยู่นะแน่นอยู่เห็นไหมคะด้านข้างโชว์เพชรเหมือนหนีบแต่แก้ไขปรับเป็นเตยกดเข้าไปแทนเท่ากับฝังไปแล้ว4มุม
อ่า อ่าก็จะทนขึ้นอีกใช่ไหมครับบอส
จะทนขึ้นอีกนะเพราะว่าเตยเขาหนาและแน่นหนาตัวนี้เกาะแต่ถามว่าถ้าเจออะไรกระแทกแรงๆเนี่ยมีสิทธิ์ขยับไหมมีสิทธิ์ แล้วก็แบบฝังโชว์เตยคุณ
ครับบอส
โชว์เตยที่รักมีอย่างนี้ มันมี4เตย ซิโร่4 เตย5อันนี้6เตยหรือ5เตย4เตยอันนี้6เตยอันนี้6เตยอัน
อ่า
นี่จะสี่จะหกค่ะ
นี้เรียกว่าฝังโชว์เพชรที่รัก
ครับ
โชว์เพชรเป็นฝังแบบหนำเตยเป็นเกาะเพชรค่ะ เป็นเกาะเพชรนี่อันนี้จะเหมาะสำหรับแหวนผู้หญิง
ครับ
ที่ชูอาจใช้ในงานพิธี หรือว่าใช้แบบใส่เป็นงานคลาสสิกทั่วไปอันนี้เป็นแบบยอดนิยม
ครับบอส
นะคะยอดนิยมแต่ว่าตัวเพชรที่แพงๆจากที่รักนะคะบอสจะแนะนำให้หุ้มเป็น5เตย
ห้าเตย
5เตยหรือ6เตยไปเลย
ครับ
การฝังแบบที่โชว์เตยเนี่ยค่ะ นะ มันทำให้เพชรดูสวยงามเพราะไฟเข้าทุกด้านมันจะเล่นไฟเล่นแสง
ครับ
นะคะทุกมุมมองนะคะการนี่ฝังแบบนี้เนี่ยเหมาะกับงาน บางทีคนที่ชอบแหวนชูแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าโอเคบางเม็ดนี่แพงมาก
ค่ะ
อย่าง2กะรัตบางเม็ดราคาเป็นล้าน3กะรัตนี่2 ล้าน3ล้าน
ครับ
บอสก็จะบอกว่าเอา5เตยไปเลย
อ๋อ
เอาเพราะว่า4 เตยเนี่ย
นี่จะหกค่ะตัวนี้จะมีหก
4เตยถ้าข้างใดข้างหนึ่งนะเกิดไปเกี่ยว เกี่ยวกับตัวโต๊ะเตยมันหลุดไปเตยหนึ่งอีก3
ครับบอส
จบเลยเหรอคะบอส
เตยเพชรก็หลุดนะ ส่วนมากเม็ดใหญ่บอสจะแนะนำให้ทำ5เตย6เตย
ค่ะ
ครับ
5เตยหนึ่งมีปัญหานะรีบส่งซ่อมซะอีก5เตยยังเกาะเพชรอยู่
ค่ะ
ครับ
ไม่หายไปนะ
อ๋อ
แล้ว
นะครับ
เหมือนทำเงินล้านหาย
ที่สุ ดมากเลยคือพวกฝังที่เป็นพวกเม็ดกระจุกเล็กๆถ้าใช้งานทุกวัน นะคะอย่าซื้อ ถ้าใช้งานติดมือทุกวันใส่นอนใส่ขับรถใส่กินข้าวใส่ทุกอย่างไม่เคยถอดเลย อย่าซื้อรุ่นนี้
เพราะทำไมครับบอส
เพราะว่ามีโอกาสหลุดได้ง่ายหรือเราคิดว่าเราอยากจะใส่ติดนิ้วทุกวัน
ครับ
เราก็ต้องซื้อที่มันดูแน่นๆหนา
อ่าครับผม
อ่า
ๆแต่ทั้งนี้จะทำให้หลุดยังไงหรือว่าคุณมาร้านเพชรหรือมาที่ WCG
ครับ
น้องครับขอตรวจสอบให้หน่อย มาเถอะค่ะเรายินดีที่จะซ่อมและให้บริการอยู่แล้ว เพราะว่ามีลูกค้ามาบอกกับบอสอีกแล้วซื้อจากแบรนด์ดังยี่ห้อดังมาเพชรหลุดบอสบอกว่ามาหาบอสก็หลุดค่ะ
ค่ะ
อ้าว
ก็หลุดอ่ะไม่ได้เกี่ยวที่แบรนด์เกี่ยวกับคุณใช้ยังไง
นะคะ
วิธีการใช้งานค่ะ
คุณใช้แบบไหนแล้วคุณตรวจเขาบ้างไหมคุณรักและเอ็นดูน้องบ้างไหมมาตรวจสอบดิว่าน้องยังดีอยู่ไหมนะคะบอสนี่ยินดีให้ตรวจสอบเลยนะตรวจสอบให้ฟรีด้วย
อ่าตัวที่
อย่าแบบใส่เป็น
แบบนี้
โอ้โ
ลุย
นั่นเอง
ห
เขาเรียกว่าเครื่องประดับ
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ของใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า